แคมเปญของลิน
ครับผม
ยังไงบ้างครับได้มาร่วม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากปกติเห็นแบบว่าแบรนด์รินเป็นแบรนด์แฟชั่นสำหรับผู้หญิง แล้วก็ปีนี้ก็มีของผู้ชายมาด้วยครับผมก็เป็น ลายของผู้ชาย แล้วก็มีของเยอะมากครับผมแล้วก็เป็นของที่เรารู้สึกว่ามันมีความ modern unisex ด้วยในตัว แล้วมันมีความแบบสำหรับผมมันรู้สึกว่าตะโกนมากเลยนะแบบว่าโลโก้มีโลโก้ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึก
อ่า
enjoy มากครับผม
อย่างที่ของเราคือเป็นกระเป๋าของผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่กระเป๋า
เป็นคอลเลคชันใหม่ไหม
โชว์ได้นะคะ
<laughs> โชว์กระเป๋า เป็นคอลเลกชันใหม่ครับผมก็เป็นคอลเลกชัน Fall นะครับผมสองพันยี่สิบห้านะครับผมสำหรับผู้ชายเห็นไหมฮะไม่
<laughs>
เออเท่มาก
ใช่ครับ
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันสไตล์เราเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยจริงๆผมรู้สึกว่ามันมีความแบบว่ายูนิเซ็กและมีความแบบไม่ casual จนเกินไปเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน
อ่า
mix and match ได้หลายลุคด้วย ซึ่งมีเยอะมากฮะไม่ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือว่า card holder หรือว่ากระเป๋าแบบเป้ใหญ่
มีเล็งๆในร้านบ้างไหม
เล็งๆในร้านไหมจริงๆผม เห็นนาฬิกาผู้หญิง ซึ่งผมว่าผู้ชายก็ใส่ได้เพราะมันมีความแบบสวยด้วย
อ่าเพราะเราก็สายแฟร์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้ยชอบมากฮะชอบแฟชั่นมากครับ
อ่ะฝากคอลเลคชันของลินครับผม
ครับผมก็ฝากคอลเลคชันของรินด้วยนะฮะเดี๋ยวนี้เขามีแบบลายของผู้ชายแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยครับผม LYN Fall สองพันยี่สิบห้านะครับผม
Feedback ซีรีส์ครับ
ครับเป็นไงฮะ
ล่าสุดอ่ะ
มันร้อนแรงนะคะ
เห็นมีคนแซวว่าแบบ
ตายแล้ว
ห้องศิลปะคือยังไงเอ่ย
มันร้อน
ชลัน Art Room ครับผม
อ่า
ก็ตามชื่อเลยก็เป็นห้องชลันที่มีความ art
อ่า
ใช่ครับผมเพิ่ง <laughs> เพิ่งจริงๆจริงๆเพิ่งอัด react ไปตอนเช้านี้เอง
อ่า
เออเพิ่งดูแบบว่าตาเนื้อแบบเต็มเต็ม
อ่า
ใช่ว่าเพิ่งมีเวลาดู ก็หลบหลังโซฟาครับผมแล้วก็รอดู react เลย
ขนาดเราก็ไม่กล้าดูใช่ไหมเราก็เขิน
เขินเขินเวลาดูแบบเขินมากยิ่งแบบเวลาดูกับแฟนคลับยิ่งเขินเลย ใช่
เพราะฉากนี้คือหลายๆคนบอกว่าห้องศิลปะไฟลุกเลย
ไฟไม่ลุกนะก็ยังปกติถ้าไฟลุกก็ไม่น่าอยู่ตรงนั้นกันได้แล้ว
อ๋อ
แสดงว่ามันต้องมีลุกมากกว่านี้
เราก็ต้องวิ่งหนี
มันจะมีมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
จริงๆผมผมมีความรู้สึกว่า ผมดูว่าจะตัดออกมาใช้เยอะ
อ่า
จริงๆมันมีมากกว่านี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอนาคตหรือเปล่าหรือว่า อี พี สิบสาม สิบสี่หรือเปล่าที่ห้องชายคณินหรือเปล่า
แล้วตอนถ่ายมันไม่
แต่จริงๆจริงๆมันมีหลายซีนมากเลยนะฮะทุกคน
เราเราดูตอนเราดูตอนที่มันตัดมาแล้วมันเขินแล้วเวลาเราดูตอนถ่ายจริงมันไม่เขินหรอพี่ซี
โอ้ยตอนตอนตอนถ่ายจริงเขินไหมก็มีเขินบ้างแต่ตอนถ่ายจริงๆเราแบบต้องโฟกัสมากและใช้เวลามาก
อ่า
ทุกทีมก็ช่วยกันเต็มที่หนูก็เต็มที่ทีมก็เต็มที่ฮะเพราะว่าทุกอย่างมันใช้เวลาถ่ายแบบมาหลายมุมมาก
อ่า
ใช่แต่
โอ้แสดงว่าหลายเทคเลย
ทำไมแบบว่าถ่ายสี่ห้าชั่วโมงทำไมมันเหลือแค่เนี้ยอะไรเงี้ยเพิ่งคุยกับหนูอะไรเงี้ย
อ่า
อยากให้จัดเต็มมากกว่านี้เหรอคะ
เฮ้ยเรา
ฮะ
อยากให้แบบออมา on air มากกว่านี้เหรอ
ก็ก็แล้วแต่ผู้กำกับครับผมจริงๆผมว่ามันเยอะแล้วฮะ
แค่ซีนนี้แค่ซีนนี้ถ่ายห้าชั่วโมงเลยเหรอคะแค่ซีนเดียว
ใช่ใช่ใช่มันเยอะมากฮะใช้พลังงานมากแล้วก็คนมุมกล้องอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
อ๋อ
จริงๆเป็นเป็น love scene ที่หนักที่สุดตั้งแต่เล่นมากับน้องเลยไหมคะ
ดุเดือดที่สุดเลยไหมดุเดือดที่สุดเลยไหม
ถูกดุเดือดที่สุดในชีวิต
อ๋อ
หนูก็น่าจะดูเดือดที่สุดในชีวิตครับผมเพราะว่า
อืม
มันมีมันมี ประมาณสามครั้งเนาะมันก็จะมีไต่ระดับความรู้สึกของตัวละครไปครับผมว่าจะเป็น love scene แบบไหนแต่จริงความ art นี้แบบว่าต้องยกนิ้วให้ใจแบบมุมกล้องหรือว่าสกอร์เพลงที่ทำให้เคลิ้มตอนแรกผมแบบยังไม่ได้แบบตั้งใจฟังสกอร์ไงพอสกอร์มันแบบว่า มีความแบบลุ้นลุ้นเสร็จระทึกแล้วก็ระทึกเสร็จมีความเบามีความ soft มีความแบบหนักเบาแบบ
อืม
ไหลไปตามอารมณ์ไงครับผม
นี่เหลือ จะพีคกว่านี้อีกไหมคะ
จะ peak กว่านี้ไหม
เหลือกี่เลเวล
<laughs> ต้อง
อ่า
อืมคิดว่า peak กว่านี้ไหมสำหรับผมว่า peak กว่านี้ ใช่ peak กว่านี้ในหลายเรื่องนะ ไม่ใช่แบบความสัมพันธ์ของคณินกับชลันอย่างเดียวครับผม
นึกว่าฉาก love scene จะพีคกว่านี้มีมีพีคกว่านี้อีก
ต้องรอดูเราไม่ spoil
ไม่ spoil
แล้วนี่สี่ห้าชั่วโมง
แล้วน้องเขาว่าไงน้องเขาว่าไงพี่ซีกับ
ว่ายังไงบ้าง
น้องเขาว่าไง
ฉากนี้ที่ออกมา
ใช่
เขินวันนี้ดูนั่งอัด react เขินตัวบิดไปหลังโซฟากันใหญ่เลยก็ชะโงกหน้าแล้วก็แบบไอ้ไม่อยากดูแล้วเขิน แล้วก็นึกถึง feel ตอนแบบว่าดู react กับแฟนคลับ
เออ
ใช่
เราเข้าใจแฟนในมุมของแฟนคลับแล้วใช่ไหม
โอ้ยตอน ก็ตอนนั้น
เข้าใจหัวอกยังคะ
ก็ตอนนั้นแบบ เขาเรียกว่ามือไม้สั่นแล้วก็แบบเขินแล้วแบบ เหนื่อยอ่ะหายใจแบบติดติดขัดอ่ะเออแล้วก็นึกถึงวันที่ไปดู
เออ เออเออ
React อี พี เจ็ดครับผมตอนนั้นแบบหนูไม่มีที่หลบเลยทำไงดีอะซ้ายก็มีคนขวาก็มีคนหันหลังก็ยิ่งเห็นคนมองหน้าอะไรเงี้ยก็เออก็เข้าใจ
มีมีอ่าน feedback บ้างไหมคะที่แฟนๆแบบ cap มาใน X อะไรอย่างเงี้ย
อ่านอ่านอ่านจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความรักเนาะแล้วก็ production เขาแบบจัดเต็มอยู่แล้ว มันก็แบบมีหลายมุมมองนะฮะแต่เรารู้สึกว่าส่วนใหญ่เป็น feedback ที่ดีมากเลยนะครับชมเรื่องภาพหรือว่าความรู้สึกของตัวละครอะไรเงี้ยครับผม จริงๆก็เป็นซีนที่ยิ่งใหญ่ที่ใช้พลังงานเยอะมากเพราะว่ามันเรารู้สึกว่ามัน มันผนวกกับทุกทีมจริงๆอ่ะมันใช้แบบความรู้สึกมันใช้ความเชื่อใจไม่ว่าตัวหนูเองเฮียตัวพี่ออฟเองหรือว่าตากล้องเองอะไรเงี้ยเราต้องช่วยกันให้มันแบบว่าออกมาให้สวยงาม craft งานมาแบบมากที่สุด
อย่างที่ซีบอกมันเยอะที่สุดแล้วมันข้าม safe zone มากกว่านี้ไปแล้วต่อไปมันจะ up level อีกไหมคะหมายถึงว่าเรื่องอื่นๆที่จะรับกับ
หมายถึงเรื่อง
เรื่องอันเนี้ย ค่ะฉาก
love scene
love scene ค่ะ
love scene
จริงๆเรารู้สึกว่าก็ไม่เคยเล่นกับใครขนาดนี้อะไรเงี้ยคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีใครมาเล่นขนาดนี้หรือว่าเชื่อใจกันมากขนาดนี้แล้วจริงเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันต้องเชื่อใจกันมากเลยนะที่แบบว่าแบบ จริงๆถ่ายจริงมันเยอะกว่านั้นมากอะ
อุ้ย
<laughs> มันเยอะกว่านั้นมากแต่แบบ ก็ปล่อยไปตามอารมณ์แล้วแบบตัดเขาตัดใช้อะไรเงี้ยครับผม
มีพูดคุยกับน้องก่อนถ่ายไหมคะว่าแบบเอ้ยจะเอา
จะเล่นยัง
จะยัง
ประมาณ
ไงจะ
ไงจะถ่าย
ไหน
จริงๆเขาก็มีกำกับบ้างแล้วก็ปล่อยไปตาม feel บ้างอารมณ์บ้างอะไรเงี้ยครับผมบางทีแบบ มันนานไปช็อตพุ่มกับก็อาจจะแบบว่า พูดมาอะไรเงี้ยฮะเออ
การทำงานด้วยกันมันทำให้รู้ใจกันแล้วด้วยหรือเปล่าเวลาเล่นมันก็เลยแบบไหลลื่นเลย
ด้วยด้วยมากๆครับผมตั้งแต่ตั้งแต่นิ่งเฮียแล้วครับผมเรารู้สึกว่ามันมันสำคัญมากเลยนะเรามันมันเป็นความเชื่อใจหลายอย่างอะอยู่กันมาแบบนานแล้วเราเชื่อใจแล้วเราสบายใจที่เล่นด้วย
หลังจากนี้แอบหวั่นไหมคะว่าแฟนๆจะอยากเห็นที่มันไต่ระดับมากกว่านี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทุกคนมันมีหลายเรื่องนะจริงแล้วอ่ะเออตอนนี้ก็ อี พี สิบมันก็แบบว่า เริ่มละ
ตาม character
มีหลายความรู้สึกแต่ละตัวละครเริ่มแบบว่า เผยแล้วว่าเราเป็นคนยังไงเจออุปสรรคอะไรมันเริ่มมีการเมืองเข้ามามันเริ่มมีความรู้สึกความสัมพันธ์เข้ามาความรักแบบไหนรูปแบบไหนความห่วงแบบไหนอะไรเงี้ยเรื่องแบบ ชนชั้นหรือว่าความรักต่างเพศอะไรเงี้ยมีมีหมดนะครับผมหลังๆก็น่าจะมันมากกว่านี้
อื
feedback เราโอเคใช่ไหมคะกับผล
ม
เฮ้ยดีดีมากจริงๆผมรู้สึก
ตอบรับที่ผ่านมาตั้งแต่ออกออกอากาศ
inter fan เยอะขึ้นมากเลยครับแบบว่าเสพในซีรีส์เรารู้สึกว่าอย่างที่บอกอยากให้เป็นเรื่องที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยแล้วก็พี่อ๊อฟก็ลงทุนแบบโห เพิ่งคุยกันวันก่อนน่าจะเกินร้อยล้านไปร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยนี่บอกจริงเหรอพี่อะไรเงี้ย
อืม
รวมๆแบบว่าเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วคิดในใจกำไรจากไหนวะ
<laughs>
ใจใหญ่ใจถึงอะไรเงี้ยเออ
เออ คือเสียนะเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เลย
ต้องไปถามพี่อ๊อฟ
เออ
ครับผม
แต่เราก็ถือว่าคุ้มค่าใช่ไหมซีกับการที่แบบว่าเขาลงทุนขนาดนี้เพื่อแบบ quality ที่มันออกมาขนาดนี้
โหจริงๆสมมติถ้า ปกติที่เคยเห็นลงทุนหนักขนาดนี้คือไม่ใช่แค่ แค่แค่บริษัทเดียวอะ
เออ
มันจะมี partner หรืออะไรมา collab ด้วยหรืออะไรแบบว่าให้ทุนมาอะไรเงี้ยแต่นี่เป็นทุนของพี่อ๊อฟเองก็เจ๋งเจ๋ง
เออ เออ
ฟอร์มทีมขึ้นมาแล้วก็โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนตั้งใจมาก
ค่ะ
เหมือนเป็นปริญญาเอกของตัวเองแต่ละทีมงานอะไรเงี้ยเออ
เออ
อ่ะฝากติดตาม อี พี ที่เหลือนะคะ
ครับผมก็ฝากติดตามข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผม อี พี ที่เหลือด้วยเหลือ สี่ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรให้ตื่นเต้นหรือว่าหักมุมแบบไหนตอนจบอาจจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่าไม่จบในนิยายหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรที่รู้สึกว่าพลิกล็อกหรือเปล่าก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับผมฝากได้ไหม
อืม
ที่ไหน
แล้วก็ฝาก
อืม
ทางช่องวันครับผม
เออ
ทางช่องวันนะครับสามสิบเอ็ดนะครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ uncut ที่ ไอ ซี อี นะครับผมเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกครั้งที่แบบช่วยปั่นเทรนให้ทุก week ถึงหนึ่งล้านอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดูตาม feedback ทุกอย่างอะไรเงี้ยรู้ว่าทุกคนเหนื่อยแล้วก็แบบว่าปั่นเทรนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทุกคนเป็นกลุ่มก้อนที่น่ารักมากที่ให้พลังงาน หากให้แบบว่าซีรีส์แบบมีชื่อเสียงมากขึ้นหรือว่าซีรีส์เรื่องนี้มีคนเห็นมากขึ้นก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับผม
งาน
หนูเดาไหมหนูเดาเรื่องเพลงใช่ไหมซิงเกิล
ได้ เรื่องเพลงที่เห็นปล่อยเพลง
เพลง โอ้ยเพราะมาก เป็นแบบ ไม่ไม่ได้ซิงเกิลใหม่เป็น โอ เอส ที ของชลัน ใช่ครับชื่อเพลงว่าเอาไหนนะครับผมก็ได้พี่แอมมาแต่งก็ฟังรอบแรกรู้สึกเพราะมากเลยครับเพราะว่าเราเป็นคนชอบฟังดนตรีลอยๆแบบสบายๆใช่ ตอนอ่านแล้วแบบ ขำมาก พี่แอมเขารู้แหละเขารู้พอยว่าต้องแบบว่าเอาไปใช้ในซีนไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออให้นึกถึงซีนนั้นเวลาร้องไปด้วย เออเราก็นึกถึงซีนนั้นแล้วก็ร้องไปด้วยตาม feel แล้วก็ลอยไปกับ แสงสีเสียงดาวหรือว่าความรู้สึกของตัวเองในซีนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปเข้ากับตัวเพลงไปด้วยอะไรเงี้ย
ก็ปล่อยออกมาแล้วกระแสก็โอเคเลยเนาะ
ใช่ ทุกคนบอกชอบเพราะว่าเนื้อเสียงเข้ากับผมหลายคนบอกอะไรเงี้ยเออ
ก็ไปตามฟังกันได้เนาะ
ใช่ฮะเดี๋ยวก็จะมี เอ็ม วี มาให้ดู ง่ายๆครับผมก็ฝากติดตามด้วย
โอเค
มาแล้วเหรอ
หนูเอาอะไรบ้าง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เสิร์ช
อินเสิร์ต
ซีพี่ถ่ายรูปหน่อยนะครับลูก
ฮะ